สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puaddak Trip ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆขี่รถเล่นจากจังหวัดขอนแก่นไปที่ถนนลอยฟ้าภูหลวงจังหวัดเลย โดยผ่านเส้นทางอำเภอน้ำหนาว และแวะชะโงกหัวบางจุดนะครับ ทริปนี้เราก็มีเพื่อนไปด้วยนะครับ มิตรภาพที่ไม่จำกัด CC One day trip ครั้งนี้จะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีทริปกันนะครับ ไปกับเพื่อนของผมนะครับ อย่าขับเร็วนะครับ ผมตามไม่ทัน อันนี้เพื่อนวัดนะครับ เพื่อนสมัยแก่นนครนะครับ
สวัสดีครับ
แก่นนครวิทยาลัยรุ่น 37 นะครับ ถ้าใครอยู่ขอนแก่นทักทายกันได้ครับ วันนี้เราไปกัน 2 คันนะครับ มีฮาร์เลย์ของเพื่อนวัดแล้วก็รถ Puaddak Trip ของเรานะครับ เราจะไปกันที่ถนนลอยฟ้านะของจังหวัดเลยนะครับ ไม่ไกลนะจากขอนแก่นไปเลยอ่ะ แต่ถ้าจากกรุงเทพไปก็ 500 ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ผมกลับมาบ้านสงกรานต์นะ ไปได้ชิวๆอย่าพูดมากกันเลย ไปเดี๋ยว เก๊กๆไปเก๊กไป
ไปเนี่ยแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับ ทางผ่านนะ จะแวะเข้าไปดูว่ามันคืออะไร เพื่อนผมก็จะให้ผมนำนะครับ ทริปนี้เขาบอกว่ายืนพื้น120จัดไป รถผมเค้นเต็มที่ก็ได้150ครับ แต่ฮาร์เลย์คันนั้นน่าจะจวดๆเลย ออกมาจากหนองเรือแล้วนะครับ ไปแล้วเพื่อนผมรอไปด้วยรอไปด้วย ไปเลย ดูมันยืนพื้นนี่ครับท่านผู้ชม มันขี่140นี่ชิวๆแต่พวกเราอ่ะ กว่าจะ140ได้เค้นแล้วเค้นอีก ให้มันนำเลยครับ เดี๋ยวเราตามตูดดูดลมมันไป ข้างหน้าผมก็เป็นภูเขาน้ำหนาวนะครับ ข้ามน้ำหนาวไปก็จะออกเพชรบูรณ์หล่มสักแล้ว เนี่ยทางที่เราจะไปเนี่ยมัน ขึ้นเขาแล้วนะครับ เขาน้ำหนาวอ่ะ สนุกโค้งแน่เลย
ทางที่เราจะไปถนนลอยฟ้านะครับ จะต้องเลี้ยวขวาเข้าทางอำเภอน้ำหนาว ถ้าเราตรงไปเนี่ยจะผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ แล้วก็ออกหล่มสัก ทางไปเขาค้อหรือภูทับเบิกนะครับ ถ้าตรงไปนะ
เพื่อนๆครับจุดแรกที่แวะนะครับ วัดโคกมนนะครับแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับ มันเป็นทางผ่านที่จะไปถนนลอยฟ้านะ ผมก็เลยแวะเข้ามาอีกหน่อยนึงมากับพี่วัดเพื่อนเราครับ บรรยากาศตอนนี้อากาศแบบเย็นสบายมากเลยครับ เพราะว่าอยู่บนภูเขาน้ำหนาวนะ น้ำหนาว ออกน้ำหนาวติดไทยอีสานหน่อยครับ ทางลงไปนะครับผม ซ้ายขวาจะเป็นพวก พญานาค เล่นน้ำ สวยงามครับ เป็นพื้นที่ของวัดนะครับตรงนี้ อ๋อ นี่เหรอที่เขาเรียกน้ำตกอะไรเนี่ยไม่มีน้ำช่วงนี้ น้ำตกนาคราช น้ำตกพญานาค โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย มา ดูทางขึ้นมาซะก่อน เขาซ่อมแหละ ก็มีแค่นี้นะ จุด ทางผ่านเราก็แวะมาดู ที่จริงไม่มีอะไรหรอกครับ เราจะไปถนนลอยฟ้าต่อเลยนะ ต่อเลยไหมไปต่อเลยไหม ไป
จากวัดนะครับนี่วัดเนี่ย เป็นข้างหลังเป็นแกรนด์แคนยอนที่เขาเรียกแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับเดี๋ยวจะไปที่ถนนลอยฟ้าต่อเลยนะครับจังหวัดเลย จากนี่แค่ ดีแท็กผมไม่มี GPS อีกแล้ว69 กิโลนะครับเพื่อนๆ ไม่ไกลมากก็ประมาณชั่วโมงกว่า วันนี้ผมว่าโคตรดีอ่ะ13 14 15 เมษาเนี่ยแดดจัดมากนะครับทุกคนแต่วันที่16 เมษาเนี่ยวันอากาศดีมากแล้วก็รถไม่เยอะ อย่างชอบเลยนะ
พอขี่มาทางอำเภอน้ำหนาวสักพักนะครับ เราก็จะเจอจุดชมวิวผาคิงคอง ก็เลยแวะสักหน่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาอำเภอน้ำหนาวนะครับ
มาถึงแล้วต้องถ่ายรูปครับ น้ำหนาวเพชรบูรณ์ ลมเย็นมากอากาศ29องศาแต่เนี่ยมัน PM 2.5 ป่ะวะ
เออใช่
เนี่ยไม่ใช่หมอกนะครับ PM 2.5
เอออะไรอย่างนี้
อันนี้แวะมาจุดถ่ายรูปแลนด์มาร์คของน้ำหนาวนะครับ ป้าย แล้วที่ ผู้ชมเห็นขาวๆเนี่ยไม่ใช่หมอกนะครับเป็น PM 2.5 นะครับ เผาป่ากัน
หลังจากที่แวะจอดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ พวกเราก็ออกเดินทางกันต่อเลย ระยะทางที่เหลือก็ประมาณ 80 กิโลนะครับ เรามาดูบรรยากาศการเดินทางกันเลยครับ
อยากมาก็มาเลยนะครับ เพื่อนผมมันเป็นคนชวนน่ะตอนแรกก็จะไปแค่ถนนแถวเขื่อนอุบลรัตน์แล้วอยู่ๆมาชวนว่าอ้าวไป ชัยภูมิกันไหมอ้าวผมก็เลยบอกว่าชัยภูมิมีอะไรถึงก็นี่เลยเสนอมางั้นเราก็ไปถนนลอยฟ้ากันไหมยังไม่เคยไปเลยงั้นก็จัดไปครับ ผมไม่ค่อยถนัดเข้าโค้งด้านขวาเลยว่ะ ให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ คือไฟไหม้หมดเลยนะ ไฟป่าโอ้โหดูไหม้หมดเลย มันก็เลย ไม่ใช่หน้าเที่ยวภูเขานะครับ ช่วงนี้ ไม่รู้จะเผากันทำไมเผาป่า
ทางที่จะไปเนี่ยเป็นโค้งตลอดเลยนะครับ สายเล่นโค้งคงจะชอบมากๆ แต่พอมาเขตชุมชนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
ลงเขาแล้วพี่น้อง
เทคนิคการขี่ขึ้นเขาขึ้นดอยของผมนะครับ ผมจะเปิด Google Map ไว้เพื่อไว้ดูโค้งข้างหน้านะครับ
ไฟโหดไฟโหด
มันจะเป็นแบบไหน เราจะได้ประเมินสถานการณ์ถูก
ต้องบิดส่งนะครับ ขึ้นเขา ถ่ายวิวถ่ายวิว เอาละของจริงแล้วลงเขา โอ้ถนนดีเลย ไปกันเลย โอ้โห ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้ว
โอ้ยรอผมด้วยผมขึ้นเขาช้ากับเพื่อน ลงเขาเราต้องคุมความเร็วนะครับ ตัดได้ก็ตัดไป ไม่มีรถมา อีก20 กิโล ทำไม มันไกลจังเลยวะ20 กิโลแมวเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันบอกให้กูเลี้ยวขวาเมื่อกี้มันมีทางเลี้ยวป่ะ เมื่อกี้มันมีทางเลี้ยวไหม มันมีทางเลี้ยวขวาเมื่อกี้ มันมีทางลัดไปแต่มันน่าจะเป็นทางชาวบ้านอ่ะ
โอ้ยใกล้ๆเนี่ย
ถ้าเราวิ่งถนนหลักมันจะเป็นถนนทางดำจะอ้อม10 โลเอาไง กูกลัวรถไปไม่ไหวไงทาง GPS มันเที่ย ทางหลัก18 โลทางลัด10 โล มึงกล้าไปไหมทางนี้มึงดูทางซะก่อนเลย เหี้ยเดี๋ยวแม่งพารถไปติดลมอีก ไปทางหลักแหละ ไว้ใจไม่ได้ GPS ตรงนี้แหละครับถนนลอยฟ้า ถนนลอยฟ้าหล่มสักภูหลวงนะครับมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟกัน โอ้ก็สวยนะแต่ถ้าเป็นฤดูฝนสวยกว่านี้หลายเท่าเลยตอนนี้ไฟป่าหมดเลย ไฟป่าหญ้าแห้งต้นไม้ตายนะฮะ ถึงจังหวัดเลยแล้วครับผม โอ้ สวยอ่ะ อันนี้ภูหลวง ไม่เปิด ไม่เปิด นี่ร้านเทคคิว
เจอร้านไหนน่าไปก็จอด
เดี๋ยวหาถ่ายรูปแถวๆนี้
อยู่ เอารถมาถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อย นี่นะฮะถนนลอยฟ้า ถ้ามาหน้าฝน น่าจะเขียวทั้งภูเขาอะตอนนี้แห้ง แห้งไปหมดเลย
ผมกำลัง จะหาของกินนะครับไม่มีร้านไหนขายเลย อันนี้ก็บรรยากาศถนนลอยฟ้าภูหลวงนะครับก็มีประมาณแค่นี้ แต่ก็สวยจริงอ่ะดูดิ ถนนลอยฟ้าสั้นๆ สวย
ไปเนี้ยครับหาร้านข้าว หาตั้งแต่ถนนลอยฟ้ามา3 ชั่วโมงนะครับเกือบได้เป็นลม
จะเป็นลมครับ
นี่ก็ได้ร้านขวัญใจข้างทางนะครับก๋วยเตี๋ยวที่จริงเราสั่งข้าวแหละแต่ข้าวยังไม่สุก กินจนจะอิ่มแล้วเนี่ย
หมดก็รอไปถ้วยหนึ่งแล้ว
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับข้างทาง ร้านขาจรนะครับ อร่อยดี
หลังจากที่เรากินข้าวมื้อแรกของวันนี้เกือบบ่าย 3นะครับขี่หาร้านข้าวมาตั้งแต่ภูหลวงไม่ค่อยเจอร้านข้าวถูกใจจนมาเจอร้านข้างทาง เราก็จะยิงยาวกลับขอนแก่นกันเลยนะครับ
ข้างหน้าผมนะครับผานกเขาเนี่ยแต่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับวันนี้ PM 2.5 มันเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มจางๆแล้วนะ เมื่อก่อนน่าจะหนักกว่านี้น่าดู
ระหว่างทางกลับขอนแก่นนี้ผมก็จะเก็บบรรยากาศข้างทางให้ดูนะครับการขี่รถกับเพื่อนนี่มันสนุกแค่ไหน ทางกลับขอนแก่นเนี่ยจะเป็นทางไหลลงเขาส่วนใหญ่นะครับไปได้สบายๆโค้งไม่เยอะ
สำหรับทริปนี้ผมเติมน้ำมันไปทั้งหมด500 บาทนะครับเหลือกลับบ้านครึ่งถังครับเฉลี่ยตกประมาณ 27-30 กิโลลิตรนะครับ
แล้วดูเพื่อนผมมันขี่ยืนพื้นสิครับขากลับเราก็ใช้ความเร็วกันประมาณ 140-150 นะครับรถผมเนี่ยมัน top speed ได้ 150 กับสภาพทรง touring ถ้าผมเอาอุปกรณ์หนักๆออกเนี่ย ผมว่ายังไงก็ 160 สบายครับ แต่อย่างว่าถ้าจัดใจรักทรง touring อย่าสนใจ top speed ครับ แบกไปเถอะ ได้ถึง 150 ก็หรูแล้วครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Puaddak Trip ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ